ว้าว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 เดี๋ยวเขาถอของเลย ฮัลโหลกินค่ะกินค่ะกินโอ้เป็นแต่แซ่บเป็นแต่เสือข้าวผัดปูนะคะ แล้วก็มี แกงส้มชะอมอันนี้อันปลาอย่างบุ
เห็นนะ
อะไรบุปลาหมึกไข่ แดดเดียวอันนี้เลยสำคัญเลยนะคะอันนี้ปลาอินทรีค่ะอินทรีมาพร้อมยำแล้วก็มีแกงจืดๆนิดนึงนะคะ
โอเค
กินค่ะกินค่ะกินนี่ก็นี่ยังไม่หมดนะขาดอยู่กับข้าวนี่
อ่าขอ อ่า
รอก่อนมันสักแค่มันสักแค่
ฝากไว้ก่อน
เอากินมาเสือ
ขอบคุณมาก
จ้า ก็มีชีวิตทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปนั่งดูปะการังดิฉันมาเที่ยวนะคะ เขาเรียกว่าเปิดหูเปิดตานิดนึงนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็คือ ศาลาชีหรือศรีราชานั่นเอง อันนี้ก็คือ บางแสน นะคะ บางแสนบางหมื่น โอ้กับข้าวเมื่อกี้โหอย่างแรงนี่โอ้แกงส้มนี่เมื่อกี้นี่โอ้กินเข้าไปนี่ว้าว หวามเลยอะร้อยอะร้อยร้อยนัดเลย แล้วนี่เรามาเดินเรามาเดินอยู่ตรงบริเวณที่เป็นอ่า เขาเรียกว่าอะไรสะพานอะไรสักอย่างไม่ใช่สะพานรักสารสินแน่นอนนะคะ มาตรงนี้ก็จะมีคนมาตกปลา นี่ค่ะ นี่ ดู เดี๋ยวนี้สีไอ้เขาเรียกบางแสนดูดีกว่าพัทยานะ อาหารอร่อยมาก เมื่อกี้อร่อยมาก ชื่อครัวสดใส กินอะไรปลาหมึกไข่แดดเดียวทอดกระเทียมแซ่บคักแซ่บแน่ แล้วก็ปลาอย่างหนึ่งกินสามปลาเลยสามปลาสี่ปลาเลยนะคะฉันกินปลาเยอะเดี๋ยวฉันจะได้มีโง่ควายนะคะเหมือนอีนี่แค่ โอเค ทะเลต่อก็ทะเล พวกเราโซเซละมาหาข้าวกินกับข้าวอร่อยหอยอร่อยปลาหมึกไข่ยิ่งอร่อยเออเออเชลชวนชิมเตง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 โอ้โหบรรยากาศนะคะ น่าจิบเบียร์เย็นๆยามเย็นแล้วพากันเดินเล่นอ่ะดูบรรยากาศวันนี้ก่อนนะคะที่จะจิบกาแฟต่อนะ เออแต่ไปก็มากินกาแฟนะคะ แน่ทะเลก็มีชีวิต อันนี้เป็น ชื่อร้านคลิกคาเฟ่ นี่บรรยากาศร้าน ชิวๆนะคะ นี่ ปีด เรากินกาแฟกันเด้อ ดีค่ะ เก๋ๆเลิศๆมานั่งกินนะคะ คลิก คลิกคาเฟ่ เรากินเอสเย็นหวานน้อยเพราะว่าเราเป็นคนอ่อนหวานอยู่แล้วนะคะเป็นคนหวานจัด นะคะถ้าเติมน้ำตาลเข้าไปอีกนี่จะเป็นคนบ้านะคะขาดน้ำตาลแล้วเราจะบ้าค่ะ นะคะ ดูสิคะโอ้โหแดดร่มลมตก สุดยอดฟินเลยค่ะ เราจะไปหาหอยกันนะ โอเคบาย เทพเมืองฟ้า อมร ดิฉันได้เป็นคนกรุงแล้วนะคะเพราะดิฉันอยู่คอนโดค่ะ สูงใหญ่ยาว ถึงบ้านแล้วโดยปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ ครบสามสิบสองเหมือนเดิม โอเคนะคะเพื่อนๆเอาวิว Bangkok แบบ Bangkok Bangkok you know โอเค bye bye จุ๊บๆนะคะเมื่อยอะไรเด้อมันนี่นะสินอนแล้วบัดนี้นะ